ความสำเร็จของอุดมศึกษาอาจวัดได้จาก งานวิจัยที่ถูกตีพิมพ์ บัณฑิตมีงานทำในบริษัทชั้นนำ รางวัลเกียรติยศจากเวทีการแข่งขันต่างๆ หรือวัดที่ผลการจัดอันดับมหาวิทยาลัย แต่เบื้องหลังความสำเร็จเหล่านี้ยังมี เศรษฐกิจฝืดเคือง ประชาชนมีรายได้ไม่พอกับรายจ่าย นำไปสู่ภาวะหนี้สินล้นพ้นตัว สังคมตกต่ำ จริยธรรมเลือนหาย สิ่งแวดล้อมถูกทำลาย และธรรมชาติกำลังเอาคืนพวกเรา แล้วประเทศไทยของเราจะเดินต่อไปได้อย่างไร ท่ามกลางปัญหาเหล่านี้ อุดมศึกษายังเป็นความหวังของสังคม ในฐานะของผู้นำและพัฒนา เรามีนิสิตนักศึกษาผู้เปี่ยมไปด้วยพลังและความคิดสร้างสรรค์ เรามีคณาจารย์ผู้เพียบพร้อมด้วยความรู้ความสามารถ และเรามีผู้บริหารมหาวิทยาลัยที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลและพร้อมให้การสนับสนุน ในวันนี้ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราทุกคนจะร่วมเดินไปพร้อมกัน ร่วมขับเคลื่อนพลังอุดมศึกษาเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาประเทศของเรา มูลนิธิรากแก้ว จึงเกิดขึ้นมาเพื่อส่งเสริมสถาบันอุดมศึกษา พัฒนาชุมชนและสังคมอย่างยั่งยืน โดยบทบาทของมูลนิธิมี4ด้านหลักคือ จุดประกายสร้างแรงบันดาลใจ ด้วยการเรียนรู้ผ่านการศึกษาดูงานพัฒนา สัมผัสชีวิตของคนในชุมชน ทำให้เกิดการเรียนรู้และเกิดจิตสำนึกในการรับใช้สังคม เชิดชูเกียรติ ค้นพบและส่งเสริมโครงการพัฒนาและรับใช้สังคมของสถาบันอุดมศึกษา ด้วยการประชาสัมพันธ์ และเผยแพร่คุณงามความดีของทุกสถาบันที่ทำงานรับใช้สังคม ผ่านการจัดนิทรรศการ รายการโทรทัศน์ และการจัดสัมมนาวิชาการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสร้างเครือข่ายกับหน่วยงานพัฒนา ภาคเอกชน สถาบันอุดมศึกษา และชุมชน นำไปสู่การสร้างเครือข่ายสถาบันอุดมศึกษารับใช้สังคม เชื่อมประสานภาคี เชื่อมประสานองค์ความรู้ ความร่วมมือ และเงินทุนจากภาคธุรกิจและภาคีต่างๆ เพื่อพัฒนาและสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนและสังคม เราสนับสนุนการบูรณาการความรู้ของสถาบันอุดมศึกษา เพื่อแก้ไขปัญหาและความต้องการของชุมชน เราส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมและเป็นเจ้าของ และร่วมกันวางแผนดำเนินโครงการระยะยาว เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและมาตรฐานการครองชีพ ในด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม นำไปสู่ความสุขและความยั่งยืนได้อย่างชัดเจน
เวลาที่เราสามารถจะบูรณาการสิ่งต่างๆเข้าด้วยกันเนี่ย การทำอย่างหนึ่งเนี่ยมันได้หลายอย่างนะครับ เวลาที่เราทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เราได้ทำงานชนบท เราได้ทำงานพัฒนาชนบท แต่เราได้ใช้กลไกในการทำงานพัฒนาชนบทเนี่ยทำให้การเรียนรู้ของนักศึกษาดีขึ้น เราให้ทำการพัฒนาชนบทเนี่ยให้ความรู้สึกดีๆ กับอาจารย์กับคนทำงานว่าได้มีส่วนร่วมในการทำงาน ซึ่งเป็นงานส่วนหนึ่ง ของ หน้าที่ความรับผิดชอบของเรา
ใช้พลังของผู้ที่มีภูมิปัญญา นะคะ แต่ปัญญาของแผ่นดินมันไม่ใช่อยู่ในสมุด ไม่ใช่อยู่งานวิจัยที่อยู่บนหิ้งแต่เป็นปัญญาที่น่าจะเอามาใช้ร่วมกันกับนักศึกษา
นำความรู้ที่ได้จากในมหาวิทยาลัยนำไป ปรับใช้กับคนในชุมชน โดยนำไป แก้ปัญหาสร้างอาชีพ แล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้ดีขึ้น
สิ่งที่เราได้อย่างแรกคือเราได้ช่วยเหลือชุมชน อันนี้คือสิ่งที่เห็นได้ชัดนะคะ แต่ว่านอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ย จริงๆแล้วคือเราได้เห็นศักยภาพของตนเองว่าเราเนี่ยมีความสามารถตรงไหนบ้าง แล้วเราสามารถนำความรู้ที่เรามีเนี่ยไปช่วยคนอื่นได้อย่างไร
นักศึกษาที่ร่วมงานกับมูลนิธิรากแก้วเนี่ยนะคะมีความเข้าใจและรักประเทศมากขึ้นนะฮะเข้าใจในงานในวิชาการของตนแล้วเพิ่มศักยภาพในการทำงานในอนาคตแล้วก็ จะมีความสุขนะคะแล้วก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย เป็นผู้ที่มีคุณค่ากับสังคมแล้วก็เป็นผู้กำหนดอนาคตของชาติต่อไป
สิ่งที่อุดมศึกษาได้รับ ไม่ใช่เพียงแค่โอกาสในการเรียนรู้ของนิสิตนักศึกษา แต่อุดมศึกษาจะได้นิสิตนักศึกษาที่เป็นทั้งคนดีและคนเก่ง สามารถประยุกต์ใช้สิ่งที่เรียนไปก่อให้เกิดประโยชน์ เพราะนี่คือการติดอาวุธทางปัญญาที่สำคัญที่สุด สิ่งที่อุดมศึกษาได้รับ ไม่ใช่เพียงแค่โอกาสในการพัฒนาความรู้และผลงานทางวิชาการของคณาจารย์ แต่ยังได้เรียนรู้และภูมิใจในคุณค่าของการเป็นครูผู้สร้างคน สิ่งที่อุดมศึกษาได้รับ ไม่ใช่เพียงแค่โอกาสในการสร้างเครือข่ายรับใช้สังคม แต่เป็นการสร้างมิตรภาพที่จะร่วมมือกันส่งความสุข เสียงหัวเราะ และรอยยิ้ม กลับคืนสู่สังคมอีกครั้งหนึ่ง มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา มูลนิธิรากแก้ว